สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร ตัวนี้ฮิตาชิครับกำลังเล่นตอยูคาและเคลียริ่ง อันนี้ก็ออกบ่ต้นใหญ่เนี่ย อ๋อ ครับ Hitachi EX 120-2 ครับ เก่านอกกี่ปี10 ปีแล้วบ่ เก่านอกกี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ13 ปี5 ปี โอ้เก่านอก5 ปีครับ เห็นบอกว่าป๋าจะปล่อยครับอยู่ประมาณ55อ่ะเล่นตอยูคาให้ดู โอ้แรงดีครับแรงดี งัดตอยูคา ใช้เครื่อง Isuzu นะครับ4สูบเทอร์โบ CBD 1เครื่องดีไหมป๋าเครื่องดีนี่ เอวแน่นไหม ไฟฟ้ายังอยู่ไหมนี่ อยู่หมดเลย อ๋ออยู่ครบ อินวอยเนาะ อินวอยพี่น้องอินวอย ว่า ตั้งไว้ประมาณ55 หมื่นลองมาคุยกันเอา ช่วงล่างก็เอ๊ะเปลี่ยนโซ่มาใหม่ยังนี่ อ๋อ ฮะ โซ่นอกเลยนี่ เปลี่ยนแค่โรลเลอร์เฉยๆเนาะ โอ้โซ่เก่าพี่น้องโซ่จากญี่ปุ่นเลย รุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่นครับ เก่านอกก็อยู่ล้านกว่าด้วยนี่ นี่ครับ เอาให้พี่น้องได้ชม แต่ว่าใบแท็กนี่เล็กๆนะครับ ไม่กว้าง ประมาณ50ประมาณ45 เซนครับพอ70แอร์เย็นไหม แอร์หนาวไหมป๋า เคลียริ่งป่าครับ550,000ลองมาคุยกันเอา โซ่ยังใช้ได้อยู่ครับ กินข้าวยังเนี่ย กินข้าวเที่ยงยัง อ๋อ คือมาไกลแต่นี่
ญาติพี่น้องกัน
อ๋อ อันนี้ป๋าคุณบอนี่ ผู้ใดคุณนี่
บอยพุทธกร
อ๋อ <laughs> ไอ้บอยคุณนี่
เขาให้เฮ็ดทางเขาดิ
อ๋อคุณไปเฮ็ดทาง
แม่นทางสิทาง
แล้วสิยกบ้านมองนี่
มู่กัน
อ๋อ ก็ยังใหญ่เลยที่นี่ อ่ะ อ๋อเป็นญาติกัน เป็นญาติกัน ก็ยังเร็วอยู่ครับพี่น้องยังเร็วอยู่โซ่ก็ยังได้อยู่ อีกฤดูกาลเนาะ
ได้อยู่ปีนึง
อีกปีหนึ่ง <laughs> ครับ 550,000ครับลองมาคุยกันเอา อินวอยมีครับ ฮะ55โทรมาแล้วคุยกันอยู่ โอ้ ดูความเร็วของเขาครับ สายเข้ามาพี่น้องเมื่อกี้ แกล้วงเอาล้วงเอาเลย550,000ครับ <laughs> อ่ะคุยกันก่อน บูมาไม่มีปะครับ เด็กมาวันนี้รู้สึกว่าจะแห้งดีนะสงสัยแกเก็บรั่วเก็บซึมครับ เก่านอก5 ปี เก่านอก5 ปีถือว่าโอเคอยู่ครับ เที่ยงครึ่งแล้ว เที่ยงครึ่งยังไม่กินข้าวโอ้ดูความแรงของเขา เอ๊บอกว่าไฟฟ้ายังอยู่ครับ เล่นตอยูคาให้ดู เครื่องก็โอเคครับนิ่งดีไม่มีโหลด สนใจติดต่อมาได้ครับ 0982723752 ส่วนเครื่องอะไรนั้นยังไม่ได้ถ่ายนะว่ารถทำงานอยู่ โอ้แต่โซ่เริ่มหมดแล้วครับ roller 7ตัว carrier 1ตัวครับ ฮิตาชิ โอ้ roller เสียไป ลูกหนึ่ง ฮิตาชิ EX-2 นะครับ-3 -5 แล้วก็เป็น ZX -1 -2 -3 -5 นะครับ ถ้ารถโหลดนี่ควันจะดำเลยนะครับ ออกขโมงชงเชงเลย โอ้แกอุ้มให้ดู ยังไหวครับยังไหว ช่วงนี้ฝนตกก็สำหรับใครที่มีสวนยูคาก็ขุดได้ครับ ขุดตอยูคาออกจะขุดง่ายหน้าฝน อินวอยนะครับอินวอย รถคันนี้ยังเป็นมือสองอยู่ครับ ฮิตาชิก็ มันจะมีกลุ่มฮิตาชิที่ว่าชอบนะครับฮิตาชิก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ คนที่เคยใช้ฮิตาชิก็ชอบฮิตาชินะ คนที่ใช้โคมาสุก็ชอบโคมาสุ คนที่เคยใช้โกเบก็ชอบโกเบ คนที่ใช้แคทก็ชอบแคทครับ คนที่ใช้ซานี่ก็ชอบซานี่วะสันโอ้ แล้วแต่มักด้วยวะนี่ โอ้ดูพลังครับพลัง ปั๊มแรงครับปั๊มแรง ให้ดูเลยครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 55 Invoice ครับ 0982723752 ดูการทำงานก็รู้ว่ารถ โอเคไหมนะครับ เก่านอก 5 ปี 55 หมื่นครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ <laughs>